วิวรณ์ที่มีการพิจารณามาอย่างยาวนาน หนังสือที่มีการถกเถียงกันมากที่สุดในพระคัมภีร์ ในภาษาที่เป็นความลับ หลายคนมองเห็นลำดับเวลาแห่งการทำลายล้าง ในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน บางคนแย้งว่าไทม์ไลน์จะจบลงอย่างกระทันหัน รุนแรงในศตวรรษนี้ เราอาศัยอยู่ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งและรวดเร็ว และกำลังเผชิญกับภัยคุกคามที่ดูเหมือนจะเป็นสันทรายสำหรับเรา เรากังวลอยู่กับภาวะโลกร้อนจำนวนประชากรมากเกินไป จำเป็นที่จะต้องเปิดดูหนังสือพิมพ์หรือ ซี เอ็น เอ็น เพื่อดูพาดหัวข่าว ซึ่งในสายตาของผู้อ่าน การเปิดเผยนั้นบางคนก็จะเป็นข้อพิสูจน์ว่าคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์มีอย่างแน่นอนและจะเป็นจริงในที่สุด คิดถึงหลายปีที่ผ่านมา เราได้เห็นพายุเฮอริเคนทำลายล้าง เราได้เห็นพายุทอร์นาโดทำลายล้าง เราเคยเห็นแผ่นดินไหวที่สูงมากตามมาตราริกเตอร์ หากดูว่าพวกมันเกิดขึ้นเร็วแค่ไหน และพวกเขาจะเข้าใกล้กันมากขึ้นเพียงใดเมื่อเราเข้าใกล้ ใกล้จะถึงวันที่สิ้นโลกแล้ว พวกเขาก็เกือบจะมาถึงแล้ว เราต่างก็อยู่ในด้านบนของกันและกัน คำทำนายภายในวิวรณ์หรือการเปิดเผยนั้นแสดงให้เห็นว่าเป็นตราทั้งเจ็ดของคัมภีร์ของศาสนาคริสต์ซึ่งได้แตกสลายไปทีละอัน เราก็ขยับเข้าไปใกล้จนถึงจุดสิ้นสุดของไทม์ไลน์ไปเรื่อยๆ ผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์บางคนแย้งว่าในการเตรียมเวทีเพื่อความหายนะครั้งสุดท้ายหากเป็นจริงจะเกิดอะไรขึ้นและเมื่อไหร่เราอยู่ตรงที่ไหนบนไทม์ไลน์กันแน่ เราจะต้องทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสในสงคราม ความเจ็บป่วยภัยพิบัติ อภัยพิบัติที่จะมาเยือนบนโลกและบนมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลก เมื่อถึงจุดสิ้นสุดของโลกและในที่สุด เราก็จะได้เห็นความพินาศครั้งสุดท้ายของโลกที่มนุษย์อาศัยอยู่ แต่กองกำลังใดที่จะมาเกี่ยวกับการทำลายล้างครั้งสุดท้ายนี้หรือ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าตราประทับที่สำคัญที่สุดอันที่เจ็ดนั้นหักแล้วหรืออย่างไร การเปิดเผยกล่าวว่าการลงโทษครั้งสุดท้ายสำหรับความชั่วร้ายของมนุษยชาติจะถูกประกาศด้วยเสียงแตรแห่งสวรรค์ คุณเคยเห็นทูตสวรรค์เจ็ดองค์ถือแตรอยู่ทุกองค์ และพวกเขาก็ออกมาแล้วก็เริ่มซีรีส์ของการพิพากษาของแตรนั้น บางคนเชื่อว่าการตัดสินเหล่านี้จะเป็นภัยธรรมชาติขนาดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน พวกเขามองหาคำตอบจากวิทยาศาสตร์ในขณะที่พวกเขาตั้งทฤษฎีว่าข้อความลึกลับในการเปิดเผยอาจหมายถึงพลังทางกายภาพบนหรือนอกโลก นักวิชาการในพันธสัญญาใหม่บางคนกล่าวว่าสิ่งนี้และพระคัมภีร์กล่าวถึงไฟที่ตกลงมาจากท้องฟ้าอาจตีความได้ว่าเป็นดาวเคราะห์น้อย ซึ่งเป็นการชนกันระหว่างดาวเคราะห์น้อยกับโลก และอาจเป็นเหตุการณ์หายนะที่ทำนายไว้ในอีกบทหนึ่งของการเปิดเผย ทูตสวรรค์องค์ที่สามเป่าแตรและดาราใหญ่ดวงหนึ่งสว่างวาบเหมือนคบเพลิงร่วงลงมาจากฟ้า ชื่อของดาว บางคนเชื่อว่ายอห์นผู้เขียนวิวรณ์หรือการเปิดเผยนี้ไม่ได้ระบุชื่อดาวไว้ แต่เป็นดาวหางหรือดาวเคราะห์น้อย เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่าผู้สังเกตการในสมัยโบราณไม่สามารถทำได้ ซึ่งก็ได้เข้าใจความแตกต่างระหว่างประเภทต่างๆของเทหะบนฟากฟ้า มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนที่ดาวเคราะห์น้อยโจมตีสามารถที่จะมีบทบาทสำคัญในการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของสิ่งมีชีวิตบนโลก นักดาราศาสตร์ในปัจจุบันเชื่อว่าทั้งสามชั่วอายุคนของไดโนเสาร์ไทรแอสซิก จูราสสิก และครีเทเชียส สูญพันธุ์ไปแล้วอย่างน้อยก็มีบางส่วนโดยเหตุการณ์ดาวหางยักษ์และดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลก หากเกิดเรื่องใหญ่โตขนาดนั้นมนุษยชาติคงจะไม่รอด วันนี้เกิดการชนกันระหว่างโลกและดาวเคราะห์น้อยที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียงไม่กี่ไมล์อาจปล่อยพลังงานได้มากเท่ากับอาวุธนิวเคลียร์ หนึ่งพัน ลูกระเบิดพร้อมกัน และบุตรชายคนที่สามนั้นก็ถูกโจมตี ส่วนที่สามของดวงจันทร์และส่วนที่สามของดวงดาวนั้นจนมืดไปในหนึ่งในสามส่วน หากมีดาวเคราะห์น้อยหรือดาวหางดวงใหญ่พุ่งชนโลกในช่วงชีวิตของเรา มันจะส่งเศษซากนับล้านตันสู่ชั้นบรรยากาศของเรามานานหลายปี สิ่งนี้แทบจะกักขังเราไว้ในเมฆฝุ่น พ้นจากดวงตะวันที่ให้ชีวิต นี่เป็นสถานการณ์ที่อธิบายไว้ในวิวรณ์หรือไม่ ไม่ว่าในกรณีใดผู้เขียนก็ได้บอกว่าจะมีเสียงแตรดังมากขึ้นอีก และอนาธิปไตยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็จะเปิดเผยออกมา